สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงยิ้มจิ้มบอลรองนะครับผมกับ วิเคราะห์บอลวันนี้ วิเคราะห์บอลรองบอลรองนะครับประจำวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม เมื่อวานนี้เป็นไงกันบ้าง โดนโอ้โหแอตมาดริด เอาชนะไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยังเป็นเรอัลมาดริดที่ได้เข้ารอบต่อไปนะเอาชนะจุดโทษไปที่สี่ประตูต่อสองนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของบอล คอนเฟอเรนซ์ลีกครับนะครับคู่ระหว่างลีเกียวอร์ซอกับนั่นโมนะครับนัดแรกเล่นในบ้านโมโมเอาชนะมาได้สามประตูต่อสองนะครับถือว่ามันมากคู่นี้ ยิงกันสะเดาเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูราคาน้ำก่อนดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะครับ ราคาน้ำที่เปิดมาตอนนี้ถือว่าสวยให้กับทางด้านเจ้าบ้าน ลีเกียวอร์ซอ นะครับผม จากเก้าสามสองฝั่งเป็น หนึ่งบาท ต้นทวนครับแล้วก็ลดมาเหลือ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับผม ส่วนราคาภูก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ มันตะกิดตะขวงใจ ชอบบอลรองมากกว่าครับวันนี้นะชอบบอลรองมากกว่า คิดว่ายันเสมอได้นะครับสำหรับโมเนี่ย ถึงแม้ราคาหนึ่งคูณสองก็ ไม่ค่อยจะเป็นใจให้กับโมเท่าไหร่นะครับ สี่สิบสี่สิบสี่ สี่บาทถ้วนๆครับ หนึ่งบาทแปดสิบสามตังค์ ราคา X นะครับ สามบาทเจ็ดสิบ ก็ประมาณนี้นะครับค่าน้ำเนาะ เดี๋ยวไปดู สถิติดีกว่านะครับ สถิติเนี่ยเจอกันมาหมดห้าครั้งนะลิเกียวซอไม่เคยชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ โอ้โห ฤดูกาลที่แล้วเจอกันในคอนเฟอเรนซ์ลีกก็เป็นด้านโมที่ ชนะได้อีกนะครับ เหมือนกันหรือเปล่าเอามา นัดแรกเนี่ย นี่นะครับนัดแรก ชนะ สามสอง เหมือนวันนี้เลยนะครับแล้วนัดที่สองไปเยือน ต่อราคาครึ่งลูกเหมือนกันเลยนะครับ เราเป็นโมที่ชนะได้อีก สามศูนย์ นะครับผม นะ ก็โมชนะ สามสอง อีกนะครับเนี่ย เป็นโมที่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ แบบนี้แล้วนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ ก็ต้องจัดโมแน่นอนนะครับ แบบนี้ ถึงแม้ฟอร์มดีเหลือเกินครับลีเกียวอร์ซอ ห้าเกมเนี่ย โอ้โห ชนะไปถึงสี่เกม เสมอหนึ่งนะครับ ชนะโกนิกนะครับ หกสาม เสมอโคโรนา หนึ่งหนึ่ง ชนะพุทซ่า สองสอง เอ้ย สองศูนย์นะครับ ขออภัย ชนะ จาเกโรนี่นะครับ สามหนึ่ง ชนะ สลัดร็อกคลาวนะครับ สามหนึ่งเหมือนกันนะครับ ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับ แต่ ในถ้วย คอนเฟอเรนซ์ลีกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ส่วนโมนะครับ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับผม เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การแพ้ไปสองเสมอสองแล้วก็ชนะเพียงแค่นัดเดียวคือชนะแชมร็อกโรเวอร์นะครับ แพ้จาเกโรนี่นะครับ สามศูนย์ เสมอกระชับบอก ศูนย์แปด สองสอง แพ้ ซัมกอตเซตนะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอกับเฮลซิงกินะครับ สองสอง แล้วก็ชนะทางด้านแชมร็อกโรเวอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับผม ถึงได้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ ก็ถือว่า ฟอร์มตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ในคอนเฟอเรนซ์ลีกพวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับเอ้ยขอขอไปนะครับ ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับผม ทำผลงานได้ดีจริงๆ ต้องยอมรับนะครับ และยิ่งมาเจอ บอลแพ้ทางนี้ด้วยนะครับ บอลไม่ไม่เคยชนะมันก็ไม่ชนะอยู่นั่นนะครับ นะ ยังไงก็ลองโมไปที่ครึ่งลูกนะครับผม อันนี้ สรุปเลยแล้วกันนะครับ รองโมที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ใครเห็นตรงกันค่อยจัดนะครับ ใครเห็นต่างก็สวนได้เลยนะครับ คู่นี้นะ ไม่ว่ากันนะครับ ใครจะเห็นต่างก็ สวนไป ใครเห็นตรงกันก็จิ้มมานะครับจิ้มไปที่ราคารองโมครึ่งลูกนะครับผม ตามนี้แล้วกันนะครับ ส่วนนี้ลุงยิ้มจิ้มบอลรองขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ